สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเคอรี่มาส่งของนะคะ <laughs> จนตกใจหมดแล้วล่ะ ใครโทรมาวันนี้ก็เลยว่า เอ้าก็จอดหน้าบ้านเอ้า ลืมไป มาดูซิว่าเป็นอะไรกันนะคะ ของแม่สุชาดา โอ้ อันนี้ของส้มโอ นี่แม่เขียนชื่อไว้แล้วเด้อ ของส้มโอ อันนี้ของใคร ของน้องแจ๊ด <laughs> นี่ของหนู สีโอ้ย สีบานเย็นแท้ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของแม่แหลม อันนี้ของแม่แบม ค่ะ ได้ครบทุกคนนะคะ ห้าคนเนาะ เออ แม่แบม ส้มโอ แม่แหลม แม่แจ๊ด ค่ะ ขอบคุณแม่สุชาดานะคะ เขียนมาแบบนี้น่ะ ดีไงหนูจะได้ไม่ต้องเลือก <laughs> สวยสวยสวย ของหนูจะเป็นสีชมพู บานเย็น <laughs> สว่างมากเลยนะคะเนี่ย สวยไหม อืม ดอกเล็กสวย ค่ะกราบขอบพระคุณแม่สุชาดาเด้อค่ะแม่ขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะคะแม่สวย ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะให้ แม่แบมแม่แหลมส้มโอวันนี้ส้มโอเข้ามาด้วยเดี๋ยวส้มโอก็ได้ผ้าถุงกลับบ้านด้วยนะคะ ลายตะขอ สีส้มโอสวย ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่สุชาดานะคะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ